ปลอดภัยสักที เหมือนที่เจ้าพูดเลย โอ้ เปาโล เจ้าคิดว่าพระเจ้าของเจ้ายอมรับใครก็ได้เหรอ
พระเยซูต้อนรับทุกคนที่แสวงหาพระองค์
ตามการอ่านของฉันนะเรากำลังอยู่บนเกาะมอลตาห่างจากกรุงโรมสี่วัน อ่าเพื่อน ดูเหมือนจะมีใครมาแน่
อ๋อกลิ่นหอมน่ากินจังเลย
นี่เรียกว่ามัชเมลโล่เชื่อฉันเถอะกินกับปลาอร่อยเด็ด
จริงเหรอ น่าลองนะ อืมเอา
งูพิษงูจงอาง
แน่แล้วผู้ชายคนนี้เป็นฆาตกรแม้ว่าเขาจะรอดตายจากทะเลแต่ความยุติธรรมไม่ให้เขามีชีวิตอยู่
ไม่ต้องกลัวหรอก งูนี้ไม่ได้ทำอันตรายข้า
มันเป็นไปไม่ได้ แน่แล้วคุณคุณคุณต้องเป็นพระเจ้าแน่เลย
ข้าเป็นเพียงแค่ผู้ส่งสารของพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียวข้ากำลังเดินทางไปโรมเพื่อบอกเล่าพระวจนะของพระองค์
พระเจ้าของท่านต้องมีฤทธิ์อำนาจมากแน่เลย บางทีพระองค์อาจจะช่วยพ่อของผู้นำเราได้ท่านแก่แล้วและก็ป่วยหนัก
เขาโอเคมาก
เขาดูป่วยหนักมาก
อ๋อ ฮะ
ฮะ
เขาหายแล้วอ่ะ
ท่านช่วยพ่อข้าเอาไว้ ข้าไม่รู้จะขอบคุณท่านยังไงดี ท่านอาจจะไม่ใช่พระเจ้า แต่ท่านเป็นคนของพระเจ้าอย่างแน่นอน จะมีเรือลำหนึ่งมาที่นี่ในอีกสามเดือน และจะหยุดที่นี่เพื่อเดินทางไปโรม หากท่านต้องการ ข้าสัญญาว่าท่านจะได้ขึ้นเรือลำนั้นแน่ๆ แต่ในเวลานี้ขอให้ท่านเป็นแขกพักที่บ้านข้า
ข้าขอบคุณสำหรับความกรุณาของท่าน
เปาโล หนูไม่เข้าใจ จะไปโรมทำไม ทำไมไม่อยู่ในเกาะมอลต้านี้ล่ะคะ คนพวกนี้รักคุณ แต่ที่โรมน่ะ
ขอบใจที่เป็นห่วงนะจอย พระเยซูบอกข้าว่าข้าจะต้องไปเป็นพยานในโรม และนั่นคือสิ่งที่ข้าจะทำ
ไม่อยากจะเชื่อเลย หลังจากสิ่งต่างๆที่เขาเผชิญ ทั้งการจลาจลคุกเรือแตกอันน่ากลัวนั่น งูพิษกัดอีก ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรที่หยุดเปาโลจากพันธกิจของเขาได้เลย ส่วนชีวิตของฉันแค่ลำบากเพราะยุงไม่กี่ตัวแล้วก็โคลนนิดหน่อย